สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Point Blank <laughs> อยากเล่นวันนี้คืออยากยิงคน เอ่อพอดีอยากยิงคนมากเลยเครียดๆจากงานก็ต้องมายิงคนเนี่ยแหละมันถึงจะผ่อนคลายใช่ไหม เลยตอนแรกตัดสินใจจะไปเล่นเกมพวก Free Fire พวก Valorant พวกอะไรพวกนั้นไงแต่รู้สึกว่า เกมพวกนั้นก็น่าเบื่อมันน่าเบื่อไป ก็เลยมาเล่นเกมเก่าๆเก่าแก่นะ <laughs> ต้องยิงคนแบบนี้สิว่ามันถึงจะ enjoy เข้าใจปะ มาเริ่มกันดีกว่ามา เจอเจอหมดละเจอหมดละ snipe นะวะ ขอยิงหัวคนให้มันผ่อนคลายหน่อยสิ แต่ไม่กดอีกโอเคเดี๋ยวผมไปหาห้องก่อนหาห้องกับเพื่อนมา
All right, let's move out.
คือมาเจอห้องเนี้ยคือมันเปิดให้ลุมอ่ะมันเก่งกันจังวะ ขอดูหน่อยดิฝีมือมันเก่งขนาดนั้นเลยวะถึงให้ลุมเนี่ย
Headshot.
หัวแตก โอ้มันให้ลุมว่ะอ๋อหมดหมดแบบ นี้นี่เอง
Okay, let's go.
มา
Fire in the hole! Headshot.
หัวแตก <laughs> บอกเลยพี่พี่เคยแม่นหัวมาก่อนนะไอ้น้องเกม PB นี่โอ้โห
Okay, let's go.
บอกเลย ผมมา บอกเลยถึงพี่ยศยศขีดพี่ก็เก่งนะไอ้น้อง
Fire in the hole! Fire in the hole!
แอบไหนวะ
Headshot.
หัวหลุด
Red team win.
ออก ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงมาเตะกูออกเรื่องอะไรเนี่ย ไอ้ หัวแตกสามครั้งแม่งเตะกูออกจากห้องเลย ไอ้เหี้ย โอเคหาได้ไปก่อนหมายสัตว์ ต้อง snipe เนี่ยวะ
Okay, let's go.
ลูกผู้ชายต้อง snipe นัดเดียวจอดไอ้สัตว์แต่ snipe นี้จอดไหมเนี่ย อะไรวะ โอ้ยเอาไอ้เหี้ย หมูสามชั้น มามาสองสอง อ่ะเสียงเสียง บนหัวบนหัวระเบิดมีไหมไม่มีวะ ลาด นะเห็นนะเห็นนะ นะ เนี่ย มีดมีดเหลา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 ไอ้ นี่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 จะมาเหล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 า ไอ้เหลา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  เหลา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 
Chain Slugger.
เหลาเหลาเหลา
Chain Slugger.
เอาปืนไหน ไม่ตาย
Chain Killer. Chain Killer.
ไอ้น้องจะมาสู้พี่อ่ะมันเร็วไปเอาเอาเอา เหี้ยหล่อยกู นี่ลูกผู้ชายว่ะ บอกเลยเกมเนี้ยพี่เคยยศห้าดาวมาก่อนนะไอ้น้อง ปั๊บ เล่นเกมแบบนี้แล้วยิงหัวคนมันรู้สึกผ่อนคลายและสนุกมากเลย เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหบอกเลยเมื่อก่อนเนี่ยเหนือมนุษย์เยอะมากเกมเนี้ยกูเห็นนะเมื่อกี้ ไหลไหล
Chain Slugger.
เมื่อก่อนในเกมนี้เหนือมนุษย์เยอะมาก เสียงเสียงเสียง มันมาออกแน่ออกตรงนี้แน่ จะมา ไม่ไม่ตาย
Triple kill.
มาแล้วมาแล้ว มันไม่ตาย มีปืนปะเอ้ากูก็มีนี่หว่า แต่แหนแม่งหลอยข้างแล้วทำไมทีมกูมันเหลืองโดนเข้ากันได้วะน่ะ โอเค อืออืออือไอ้เหี้ย อือไอ้สัตว์โนสโคปไอ้น้อง เอาเอาเอา เอาเอา เอา เออไอ้เหี้ยไม่ตาย
Chain Stopper.
เออเออเออ
Helmet protection.
เจอพี่กล้วยว่ะ ไอ้ปืนเหี้ยอะไรจะไม่กินไม่ตายเนี่ย เออ
Headshot. Chain headshot.
เออ
Chain stopper.
เออไอ้สัตว์ ต้องช่ว แล้วมั้งเนี่ยถึงจะตายเนี่ย ไอ้เหี้ยปืนสไนบ้านอะไรวะแม่งนัดยิงตัวไม่ตายเนอะ เนี่ย โอ้โหเพื่อนกูตายเป็นหมาเลย การตกกระสุน อ้อมหลังอ้อมหลังกูเหรออ้อมอ้อม ไอ้เหี้ยมันใช่ไหมเนี่ยโดนมาทั้งบ้านเนี่ย อืออืออือไอ้เหี้ยโดนให้กูหน่อย เสียงอยู่บนหัวเราเนี่ย
Double kill.
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ล่างทั้งบนเลยเมื่อกี้เห็น มาโผล่มา
Headshot.
เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้มือสะดุด มือโยกขึ้นบน
Headshot.
หลุดหนึ่ง แม็ก โผล่มาดิเหี้ย
Double kill.
อือ ไม่ ออกมา ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงอีกตัวโดยตัว เอาเอาเอา เข้าบ้านเลยโอ้โห โดนนั้นอ่ะ
Chain stopper.
อืออืออือเอ้ยเจ๋งเหรอเจ๋งอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยแค่หลุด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 เลยไอ้เหี้ย เอา
Chain stopper.
เอา เข้ามาเป็นบ้านเลยเหรอ เอาแฟดอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไอ้เหี้ยไม่ตาย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยถ้าเกิดปืนกูยิงนัดเดียวตายนะ เห็นได้เห็นเห็นนะเห็นเห็นแม่งไม่ตายแก เหี้ยเลือดติดกับเพขนาดนั้นแม่งไม่ตาย เนี่ยดังปักเลย โอ้หัวควย ออกมาดิ
Double kill.
มา มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ เห็นนะเมื่อกี้ เย้ย
Red team win.
ตายตั้งยี่สิบสองตัว โอเคท่านผู้ชม ผมเล่นจนหนุกแล้วผมเล่นจนสะใจแล้วท่านผู้ชม เออมันเป็นเกมที่สนุกนะถ้าเกิดมัน คือเหมือนว่าเกมนี้โปรมันก็หายหายไปมั่งแล้วมันเลยสนุกมั้ง โอเคโอเคผมแนะนำให้พวกคุณมาเล่นนะมันสนุกดีผ่อนคลายดีได้ยิงคนแล้วรู้สึก อ๋อรู้สึกฟิตมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคบาย